นี่เป็นไฟแคมปิ้งที่คุ้มมากอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำคุ้มหรือไม่คุ้มไม่รู้นะครับแต่ว่าผมมีทั้งหมด3ตัวฮะ1 2 แล้วก็3อยู่ในกล่องนี้เดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรให้บ้างนะครับต่อ1กล่องนะรหัสของไฟตัวนี้ก็คือ hw777 มาแกะกล่องกัน ภายในกล่องจะมีสาย USB Type C มาให้ฮะมีขาตั้งมาให้ด้วยครับและนี่คือตัวผลิตภัณฑ์ครับไฟ hw777 ภายในกล่องมีแฉ่งมาให้ด้วยนะครับครบชุดเลยด้านบนมีปุ่มกดเพียงปุ่มเดียวนะครับที่แขวนจะเป็นสแตนเลสแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ตรงตูดตรงนี้มีแม่เหล็กให้ด้วยแบบนี้ครับ ดูดหนักมาก เวลาเรากดใช้งานจะมีไฟสถานะบอกแบบนี้ฮะเป็นจุด4จุดครับ step ไฟ step แรกจะเป็นไฟฉายด้านบนตรงนี้ฮะ step ที่2จะเป็นไฟด้านล่างแบบนี้ครับ สีจะออกเหลืองๆนวลๆนะครับสวยมากเลย step ไฟที่3จะเป็นสีแดงกระพริบแบบนี้ครับ นี่ ตัวแม่เหล็กตรงตูดสามารถถอดออกได้แบบนี้นะฮะพอแกะยางกันน้ำออกมาก็จะเป็นที่ชาร์จแบตครับ มี USB Type A เอาไว้ใช้เป็นกรณีฉุกเฉินด้วยนะครับผมเคยทดลองเปิดทิ้งไว้นะครับคุณผู้ชมมันอยู่ได้ประมาณ8ชั่วโมงนะครับซึ่งถือว่านานมากๆนะและสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือสีเหลืองของไฟของมันนี่แหละฮะทำให้เวลาอยู่ในแคมป์เนี่ยนวลตามากๆเลยครับผมถ้าได้สนใจนะครับผมได้ทำการปักตะกร้าสีเหลืองด้านล่างสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ไม่ดีจริงผมไม่ซื้อถึง3อันนะ ดีจริงฮะตัวนี้